สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบรรยากาศยามมื้อเช้านะครับ อากาศดีๆฝนตกมา หญ้าก็เริ่มโป่งแน่นะครับหญ้าก็เริ่มโป่งแน่แต่ว่านี่เป็นหญ้า ที่เกิดขึ้นเองธรรมชาตินะครับ ปีที่แล้วหญ้าเฮาก็พอกินอยู่นะครับ เนื่องจากว่าฝนแรง แต่ว่าปีนี้คาดว่าถ้าฝนดี หญ้าเฮาสิบ่พอให้งัวกินนะครับ ก็เลย สิพาพี่พาน้องไปเบิ่งวิธีการปลูกหญ้า สไตล์นายฮ้อยซี8นะครับ ปลูกหญ้าสไตล์นายฮ้อยซี8มื้อนี้ว่าสิลง หญ้ารูซี่นะครับหญ้ารูซี่ประมาณ2ไร่ บรรยากาศยามมื้อเช้าแม่ว่าสอนกุ้งห้าได้ปนนะครับ <laughs> ถึงหยัง ถึง <laughs> คุณแม่กำลังสอนมันว่ากุ้งหลายนะครับพอดีว่าเฮามี บ่อบาดาลสูบใส่แล้วก็ฝนตกมานะครับฝนตกมาก็เลย มีน้ำแน่หลายกว่าหมู่นะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งการปลูกรูซี่นะครับ หญ้าเฮาสั่งมานะครับหญ้าเป็นเมล็ดหญ้ารูซี่รอบนี้สั่งมา10 กิโลแบ่งน้องจูนไป4 กิโลนะครับรวมแล้วก็ตกอยู่ประมาณ รวมค่าส่งแล้วก็ตกอยู่ประมาณ โลละ145 บาทนะครับ พี่น้องผู้ใดมีขายถือกระบอกนายฮ้อยซี8นะครับ เพราะว่าเขาสิใส่อีกหลายอยู่ สั่งมา145 บาท สั่งทางอินเทอร์เน็ตนะครับ พี่น้องฝากพ่อแม่พี่น้องที่สั่งของทางอินเทอร์เน็ต ถ้าเก็บเงินปลายทางได้ให้เก็บนะครับอย่าโอนให้ก่อนแล้วก็ค่อยรับของนะครับพอดีว่าเจ้านี่เพิ่นว่า เก็บเงินปลายทางเขาก็เลย สั่งนะครับ ปรากฏว่าส่งของจริงนะครับน้ำหนัก6 กิโลเดี๋ยวมื้อนี้เขาสิแบ่งออก2 กิโลแล้วก็ไปหว่านพื้นที่ที่เขาเตรียมไว้นะครับ ย้อนแสงนิดนึงนะครับพอดีว่ามาพ้ออาออบเนาะครับเจ้าของว่า เจ้านาลีนะครับ นี่แหละครับแปลงนี้เพิ่นมีบ่อบาดาลแล้วนะครับ มีหญ้าหยังแน่อา
ลูซี่ครับ
นี่นะครับรูสี่ทางนี้นะครับ
กับลูเปีย
แพงโกลาแล้วก็เนเปียทางนี้นะครับ พื้นที่บ่หลายแต่ว่าอาเพิ่นใส่ระบบน้ำดีนะครับ ทนแล้งมาได้นะครับ คาดว่าฝนตกก็สิงามกว่านี้นะครับ กดว่าห้อยเกี่ยว ได้เกี่ยวจักรอบแล้วเอาอับ
รอบเดียวรอบแรก
นี่นะครับใส่ทรัพยากรที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ พอกินบ่อานี่ว่า3-4 ตัว
ก็หมุนเวียนก็อาจสิพออยู่
ประมาณนี้นะ
เฟียงให้กินแน่
เพราะมันวิดแรงนะครับ นี่ถ้าพ่อแม่พี่น้องลงทุนเจาะบาดาล บ่มีไฟฟ้าเฮาก็ ลงโซลาร์เซลล์นะครับปลูกมีหอด ข้าวโพด ขอบคุณอาออบหลายๆนะครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง งัวพันธุ์เพิ่นจากมือครับมาเบิ่งแปลงของเฮาครับบัดนี้ ก่อนเฮาสิหว่านหญ้านะครับเฮาต้องไถพรวนก่อนนะครับไถพรวนถ้าแม่นเฮ็ดนาเพิ่นสิเอิ้นไถนาหุดนะครับเพื่อกำจัดวัชพืชนะครับ พอดีว่า ก่อนฝนตกเที่ยวก่อนเฮา ไถพรวนไปเรียบร้อยนะครับอัตราที่ผมใส่อยู่ที่แปลงนี้ประมาณ ไร่หนึ่งนะครับก็เลย ใส่2 กิโลเลยครับ ให้มันเกิดที่กะว่า บ่ให้มันล่มเนาะครับสิตัดตอนมันสั้นเลยนะครับ ปรากฏว่าพระเอกของเฮาก็คือคุณพ่อนี่แหละครับ ประสบการณ์เพิ่นเคยหว่านเข่าว่านนี่เฮาก็ใส่เพิ่น แต่ใส่นายฮ้อยซี 8ก็สิบ่ได้คลิปนะครับ ได้ต้องใส่ข้าวบอยซี 8คุณพ่อนี่แหละครับหว่านให้ น้องไส้ก็ไถหุดไว้ฐานนะครับ อัตราเฮาใส่2 กิโลต่อไร่เลย เพื่อให้มันเกิดกันบ่เกิดนะครับคันใส่หน่อย เฮาเสียดายเมล็ดพันธุ์ เวลามันเกิดมามันห่างมันก็สิเสียเวลาเฮานะครับพอดีว่าแปลงนี้ เป็นนา เพิ่นนะครับบ่แม่นนาเฮาเฮาบ่มีระบบน้ำ วัด ดินฟ้าอากาศเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องวัดดินฟ้าอากาศ เพราะว่าแปลงนี้เฮาเฮ็ดแบ่งเขาเพิ่นนะครับ พอดีว่ามันมีพื้นที่โน่นเฮาก็เลยมาปลูกหญ้า ตอนนี้คุณพ่อว่านใกล้แล้วแล้วนะครับหลังจาก เตรียมดินไว้แล้ว เพราะว่า พื้นดินมันอาจจะแห้งอยู่เป็นหยังเฮาคือว่าน ถ้าดีก็ให้มันซุ่มก็นี่นะครับเฮาต้องว่านเพื่อว่าอีก2 เดือนข้างหน้านะครับ2 เดือนข้างหน้า เฮาก็สิได้ว่านเขาแล้วหญ้าเฮาสิบ่มี ให้งัวกินเฮาจำเป็นต้องเสี่ยงนะครับแปลงนี้คือเสี่ยงเลย บ่มีระบบน้ำคือแปลงทางพ่อเฮ็ดไว้ประมาณ อยู่2 แปลงที่เฮาเสี่ยงกับดินฟ้าอากาศนะครับคุณพ่อก็ว่าน แล้ว เดี๋ยวเฮาก็สิมา ไถพรวนนะครับ ในดินก็สิปล่อย เลยแล้วแต่จังหวะมือนะครับ เกิดห่างเกิดที ต้องอาศัยประสบการณ์นะครับ รถไถก็เริ่มมาแล้วนะครับรถไถเริ่มไถแล้ว ปรากฏว่าไถไว้แห้งๆนะครับดินก็ยังมีความ สุ่มอยู่นะครับ ไถว่างขาดไปน้ำเลยครับ สำหรับพี่น้องที่เคยว่านเขาก็สิ ประมาณนี้นะครับ ติดผ่าน ขาดไปน้ำเลยเที่ยวเดียวแล้วเรียบร้อย แถวบ้านผมก็สิจ้างกันอยู่ประมาณไร่ละ200นะครับ200อันนี้รถน้องชายเพิ่น ไถพ่วน200ไถว่านกะไถว่างขาดกะ200เพิ่นคิดน้ำพี่ชายแค่นี้นะครับ รถปรากฏว่า ดินมันก็ยังมีความชื้นอยู่ ดินมีความชื้นอยู่นะครับ แต่บุญแต่กรรมล่ะครับพ่อแม่พี่น้องเฮา ทำเต็มที่แล้วนะครับนี่แหละครับปลูกหญ้าสไตล์นายฮ้อยซี8แปลงนี้เฮาบ่ได้ใส่ระบบน้ำ ขอเป็นระบบ ธรรมชาตินะครับเพราะว่าเป็นหน้าเพิ่นเฮา บ่ทันได้ลงทุนเฮ็ด ระบบน้ำขึ้นหน้าเฮานะครับ ใครสนใจรถไถนะครับแถวปทุมราช101ติดต่อนายฮ้อยซี8ได้นะครับรถน้องชายนายฮ้อยซี8เองครับ เดี๋ยวสิ รอชมบัตรแล้วแล้วนะครับแล้วแล้วไปแล้วแล้วนะครับ เต่า วาน สายมากก็เริ่มไถ นี่แหละครับวันหยุดนายฮ้อยซี8นะครับ ความสุข เล็กๆน้อยๆ วันหยุดวันว่างก็คือวันทำงานเป็นนายฮ้อยซี8นะครับ ปกติก็เป็นข้าราชการเสาร์อาทิตย์หยุดยาวเฮาค่อย ได้มาลุยไฮ่ลุยนา คลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณพ่อนะครับคุณพ่อ พูนแปลงสวนหญ้าเฮาอีกสวนอยู่ทางพุ่นเนาะอยู่ใกล้ๆกันนะครับ แล้วก็น้องขาดว่าได้น้องซ้ายนะครับน้องซ้ายมาซอยไถ กับเหตุงานเป็นทีมนะครับไปใส่มาใส่นายฮ้อยซี8สิมักบอกว่าทีมงานนายฮ้อยซี8นายฮ้อยซี8บ่ได้เก่งผู้เดียวนะครับ บางอย่างเขาก็ต้องอาศัยพ่อแม่พี่น้องนี่แหละครับ ผลปรากฏว่า ลงทุนประมาณนะครับโดยเฉลี่ยหญ้ากับประมาณ300รถไถกับประมาณ500 800บวกลบ กบหนีแล้วกับประมาณ1,100นะครับ1,100 น้องแอบอกว่าบ่น่าจะถึงไร่ดอกพิการว่าซั่นประมาณ2งานกว่าๆนี่เนาะครับเฮาบ่ได้วัดเฮาก็เลย บ่แน่ใจก็ตีกันประมาณนี้แหละครับลงทุนประมาณ 1,000 บาท เอาทำเต็มที่แล้วนะครับทำเต็มที่แล้ว มันสิได้ผลจังใดกะโปรดติดตามเนาะครับพ่อแม่พี่น้องอย่างหน่อยเฮาก็ได้ลงมือเฮ็ดแล้วนะครับ ลงมือเฮ็ดเพื่องัวเฮาสิได้มีหญ้าอุดมสมบูรณ์กินเนาะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งแปลงที่เฮามีระบบจัดการน้ำนะครับสำหรับแปลงนี้ แล้วแต่ดินฟ้าอากาศนะครับ สุดท้ายกับปักหลักปักธงไว้นะครับเอา ไม้ยูคานี่แหละกับ ถุงพลาสติกปักไว้ให้พ่อแม่พี่น้องฮู้ว่าเฮาปลูกหยังไว้นะครับนี่แหละครับ บ้านนายฮ้อยซี 8ปลูกหญ้ารูซี่กันจังซี่แล้วนะครับ บ้านพ่อแม่พี่น้องปลูกกันจังไดน้อครับ แรงรุ่นเนี่ยว่าฝนตกให้เนี่ยกะไข่นะครับสำหรับ นายฮ้อยซี 8กะ รุ่นอยู่นะครับให้ฝนตกมาสิได้มีหญ้าให้งัวนะครับ ส่วนแปลงนี้นะครับแปลงนี้ก็จะเป็น เนเปียนะครับเนเปียเขาปลูกปักไว้พอดีว่าช่วงนี้แล้งคักนะครับ แล้งคักได้หดน้ำไว้จักสิรอดบ่รอดนะครับ ก็ลองเบิง ดีกว่าบ่เฮ็ดหยังนะครับส่วนทางแปลงนี้แหละครับ ที่ว่าเขาใส่ระบบน้ำไว้แล้วนะครับ ใส่ระบบน้ำไว้น่าจะรอดมุมแล้งแล้วล่ะครับฝนก็เริ่มมาแล้วหญ้าก็เริ่มเขียวได้เกี่ยวแล้วนะครับ สำหรับพี่น้องที่ว่ามีพื้นที่เหมาะสมมีน้ำนะครับ มีน้ำก็ลองเบิ่งนะครับเดินสายสปริงเกอร์ผมว่า อยู่ได้นะครับอยู่ได้ เมื่อกี้แล้งหลายนะครับแล้งหลาย ตายแห้งลงเบิดแล้วปรากฏว่าเขาใส่สปริงเกอร์มีน้ำมีไฟแล้วปรากฏว่า เขียวขึ้นมาแล้วนะครับ สู่ทุกรูปแบบนะครับพี่น้องเอาใจซอยนะครับ หลังสงกรานต์บ้านใดฝนตกดีก็คงสิมี หญ้าให้งัวกินแล้วนะครับแต่ถ้าผู้ใด ว่าท่านมีก็ลองเดินระบบน้ำเบิ่งนะครับเดินระบบน้ำไว้ อันนี้ก็สบายครับเปิดวาล์วแป๊บเดียวนะ หดเรียบร้อยก็คงที่เฮ็ดหลายๆเจ้าอยู่นะครับของเฮากับเพิ่งเริ่มปีนี้ปรากฏว่า ได้ผลดีอยู่ครับได้ผลดีขนาดแล้งยังมีน้ำใต้ดินอยู่นะครับ ฝนตกเย็นฉ่ำเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากพี่ฝากน้องหอมปากหอมคอนะครับ ปรากฏว่า ฝนก็กำลังใกล้มาแล้วภาวนาว่าให้ตกแน่นะครับ มื้อเช้าหว่านหญ้าเรียบร้อย ก็สิได้เกิดดีๆมีหญ้าให้งัวกินนะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามนายฮ้อยซี 8วันหยุดเฮากะ อยู่จังซี่ล่ะครับอยู่น้ำไห้น้ำหน้านะครับ หลังจากไปเที่ยวสงกรานต์มาแล้วก็มาดูแล สวนหญ้าซอย คุณพ่อได้บางมือนะครับ สำหรับมืออื่นสนามหนองกุงกระต่าย เปิดอยู่นะครับ ไป เที่ยวไปเล่นน้ำกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องลองเบิ้งนะครับ ปลูกหญ้าแบบธรรมชาติ บ่ใส่น้ำหดใส่แต่ฝนกับใส่แบบ น้ำหดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ